วันนี้ผมจะลองทอดปลาส้มโดยไม่ให้มันติดกระทะนะครับ แล้วก็ไม่ใส่แป้งนะครับ จะใช้ใบตอง รองลงไปอีกทีหนึ่ง ใช้เป็นน้ำมันถั่วเหลืองนะฮะน้ำมัน ปาล์มผมหมดนี้เป็นปลาส้ม ที่ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับผึ่งไว้ เราเริ่มกันเลยนะครับ ใส่น้ำมันลงไปไฟกลางนะครับ ไม่แรงไม่ต่ำเกินไป ตัดใบตองประมาณนี้นะ เดี๋ยวน้ำมันร้อนก็เอาลงไปเลย น่าจะร้อนแล้ว วางใบตองใส่ชิ้นปลาลงไป เมื่อกี้ผมลองพลิกโดยการตีลังกากระทะก็เลยอยู่สภาพนี้ ก็ได้อยู่นะ คงต้องกินทั้งใบตองไปเนี่ยนะ